สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็น deck นกนะแล้วก็จะเป็นต่อจากเมื่อวานครับเพราะเมื่อวานแพ้1ชนะ1ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตาที่3นะครับให้มันครบเกมกันไปจะได้รู้ผลกันไปเลยนะว่าเป็นยังไงกันก็เดี๋ยวไปดูเริ่มเกมเลยนะครับ
แล้วดูมือดิ
ไม่แล้ว deck ไหนที่เล่นกันบ้างคูลิตี้เหรอ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เล่นไงอ่ะ
E Emergency
deck อะไรเก่งสุดเฟรมในนี้
อันไหนอ่ะ
มีอินเฟอร์ มีดาคูนิตี้ แล้วก็เอเจนต์เอเจนต์ดีกว่า
เจนเนี่ยเล่นง่ายกว่าไอ้คิดเทียเดียวได้ปะ
เอเจน เอทุก deck ไม่มีสามอุระหมดเลยเวน
ต้องดู list ป่ะว่า list มันให้ list พวกนี้ list มันชอบให้มาพิการอ่ะ
เอเจนต์ อ๋อแต่ให้แท็บเหมือนกันหมดก็คืออุระละสามทันเจนสองจีนิวสอง
อืม
จะโดนอะไรบางอย่างขึ้นเชนตลอดเลย
ใช้เมื่อไหร่ดี
ไปเมื่อไหร่ดี
เอเจนต์ละเอเจนต์น่าจะเล่นง่ายสุด
เหมือนเด็ก
พี่แบงค์ขึ้นทุกตาเลยเนี่ย
เหมือนเด็กเอ็มจะไม่กลัวดาร์กลอยนะ
ใช่เพราะมันเป็นรี
เหมือนมันจะมูฟ
ไม่กลัว
มูฟอยู่แล้วไง
เองใช่ป่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวมันเก็บได้
เพราะมันมูฟเอง
เด็กมาใส่ชิฟเตอร์ใส่คอสมอสเมนเด็กไง
เออ
โคตรโน่เลย ไม่ไหว
ผมขอใส่ชิปเตอร์ครับ
โอ้ยมันจะโดนตรงนี้ได้อีกนะเนี่ย
รอดูว่าจะไปถึงไหน แต่โดนฮาร์ปี้2ตาติดนี่ไม่รับไม่ได้จริง
นี่ไงเอาไปตัดไฮไลท์ได้
คลิปช็อตคลิปช็อต
ไฮไลท์โดนฮาร์ปี้สองตาติดแล้วนะ
<laughs>
นี่ก็ตัดตาที่ชนะไงโดนฮาร์ปี้แต่ก็ยังรอดมาดักกลับมาได้
แม่งเข้ามาได้
เออ โดนอีกรอบ
เฮ้ยทำไมมันยังไม่โดนอะไรอีกสักอย่างเลยวะมันต้องโดนอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆ
อยากโดนอยากโดน
<laughs> อยากโดนเอาทุกอย่างนี่คือการล่อ
ในเรื่องชะตากรรมของตัวเอง
เหมือนพี่วิวอ่ะ ที่ลอกออก
อ๋อถ้างี้มันก็ tribute ตัวเอง speed 2ได้ใช่ป่ะไอคนเนี้ย
speed หนึ่ง
อ๋อ speed
ทีวิว speed หนึ่ง
tribute แล้วก็จะได้สเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวเปลี่ยนล่างครับ
เปลี่ยนล่าง
ใช่
ใช่
เปลี่ยนล่างแล้วก็ search เวทกับดัก
สเปรย์
เอามาตรงนี้แหละเอาไป
อ่าตรงนี้นี่เอง
เช
อือหือจ่วยอย่างนี้เหรอเนี่ย
โอ้โห
รุนแรงมาก
มันรุนแรงกว่าคือเราเปลี่ยนร่างไม่ได้
เนี่ยอยู่อย่างนี้แหละ
แล้วไม่ได้เสิร์ชกับดักอืม
เป็นฮีโร่แล้วบอร์ดจบเป็นอโพโลซ่าได้ไหม
ได้นะใจเราถึงไง
<laughs> วอลฟูซ่ายากมากนะโดยแทบจะเจ๊งเลยเพราะว่ามันรันด้วยเอฟเฟกต์มอนอะ แล้ววันนี้อยู่ดึกกันจังเลยแปลกมากปกติไม่มีใครนะปกติเห็นแค่แบงค์เล่นมั้งตอนดึก
ใช่เอออีกคนใครดีวะ หมอนี่ก็ได้เพราะว่าไม่ต้องเป็นเดออสก็ได้ โอเค
ไอ้นี่มาถูกทำลายก็ได้เลยนะ
ไอ้เพื่อน
ออกสเปรย์เพื่อน
สเปนนักรบหนึ่งตัว
ขี่
เล่นดาร์กลอไม่ได้ต้องเล่นตัวนี้แทน ลองดูลองดู
อีกแล้ว คนนี้มันยังไงนะห้ามเล่นเวทอะ
ใช่
แข็งแรงไหม
เราแข็งปักเลยทีนี้ หนักจริง
ต้องเอาขึ้นมาก่อนเพราะมันอยู่หัวเด็ก อืม ประมาณนี้ก่อนละกัน จะได้จะไหวไหมเนี่ยโดนขัดไปทีหนึ่งแย่เลย
ห้ามเล่นเวท <coughs> บอกแล้วให้ทำเอ็กต้าเด็กดีๆ มันได้เกรดยังไงนะใบนี้
มันเวทมันจะไม่ออกเลยอ่ะ
ออกไม่ออกเลย
ใช่กดใช้ได้แต่เวทว่าแต่ว่าผลเวทจะไม่ออก
บอกว่าถ้ามันไงหน้าอยู่ผลมีดที่ไม่ออก
แล้ว
นี่เป็นฟูวานนี่
พอตีปุ๊บเนี่ยก็จะโดน ไอ้นี่ยิงไอ้นี่ทิ้ง ทำให้
ใช่
แย่ชะมัดเลย
แต่ว่าพี่เอ็มทำเอ็กต้าไม่ได้ถ้าทำเอ็กต้าก็จะเล่นฟูวานไม่ได้
ใช่แล้ว และเอ็กตาก็ใส่มาแต่ใบโง่ๆด้วยไปดูก่อนใบใส่มาทำอะไรได้บ้าง โอ้คราวเราต้องไปอย่างนี้
ไอ้ลิงหนึ่งลิงคูริโว
หรือคุริโบ UR เลยนะ
เออ
เรื่องสกายก็ต้องมีมาตอนแรก
เออ ผมต้องอ่านเทคเลย มาแปลกซะด้วย โอเคไปอย่างนี้แหละ
เวลาดูช่องพี่แบงค์ต้องพูด ประมาณว่าพี่ครับพี่ทำตามเด็กพี่ทำดู
Normal Summon
YouTube ช่องนี้มาหรือเปล่าครับ เป็นเด็กจะบอก
ได้หรือไม่
Normal Summon มาทำอะไรไหมเหรอ ตัวนี้ได้อะไรนะ
เขาบอกว่า search มอนตัวเล็กแล้วก็น้องมอนเพิ่มครับ
ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไปเลยเจ้านก
ยังก็มีใบ เอฟ แต่ว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์มันจะดีไม่ได้อาจจะเป็นตุ๊ดอีกแล้ว
ที่อะไรวะเนี่ย
ทำอะไรได้
ไม่ถูกเอฟเฟกต์เอ้ยไม่ถูกการเอฟเฟกต์ด้วยนะฟิกเอฟเฟกต์ถอด
ยกเอฟ
overlay สองใบแล้วไงอ่ะถอด overlay สองใบ
ไม่รับผลการอื่น
เดี๋ยวเค
ไงเริ่มเก่งยัง
ยัง
แต่ว่าตัวมันก็ไม่รับผลการ์ดไปอื่นอยู่แล้วนี่ตอนเทคแรกอ่ะ
ใช่แต่มันไม่รับอยู่แล้วครับถ้าถอดของไม่ตายจาก battle
ใช่
อ๋อถอดสองไม่ได้แต่ battle
อ่า
เราไม่โดน damage
ตี
ไม่ถอดอยู่แล้วปะ
เฮ้ย
อ๋อทำซุดเหรอ
ซุดดิซุดมาไม้นี้ต้องซุดแล้ว
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวมันต้องได้ battle ถูกไหม
ใช่
ต้อง
ไม่ลองไปยิงตอนสุดอ่ะ
เออ
ยังไงเขาก็ต้องปาดอยู่แล้วปะ
แล้ว
แต่ซุดมัน speed ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอมัน speed
ใช่ซุด speed 2
เออ speed สอง
ปีสองเลย
ไม่อย่างน้อยก็ได้คืนบ้างครับ
ไม่ใช่เหรอ
เพราะเยนี้มันไม่รับผลนี่ใช่ปะถอดไปเอ้ยถ้ามันไม่รับผลตอนยิงมันก็ต้องถอดสองอยู่ดีปะ มันก็จะเป็นซูทแล้วถอดไม่ได้ปะ
นี่ก็เป็นซุด
เกี่ยวไหม
เออก็จริงอะเนาะ
เกมนี้ถ้าจะเอาก็ถอดได้เลยไหมเหรอ
อืม
ถ้าเราพี่เอ็มถอดก่อนเราค่อยเชนไงแต่ถ้าพี่เอ็มไม่ถอดเราก็ตีได้
ไม่หมายถึงว่า
เออ
ตู้ไอคอนสี่เอามาตั้งสี่
ใช่แต่มาอย่างนี้ต้องถอดทีแล้วป่ะ ถอดปุ๊บแบงค์ยิง ยิงปุ๊บเดี๋ยวตาหน้าเล่นต่อโอเคไม่เป็นไรไปเลยอย่างนี้แหละถอดดีกว่า
โหแต่ในหลุมแทบไม่เหลืออะไรละ
เนี่ยแล้วเราก็เลือกว่าเราจะยิงยังไง เอ้ยยิงต้องยิงซุดเพราะว่าเดี๋ยวซุดมันจะเอาไส้มาใส่พี่แบงค์
ใช่เพราะเกิดแบงค์ไม่ยิงซูดัดซูได้2ไส้ได้ไส้เพิ่มรัวๆ
อืม
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ยิงนกเลยมันจะจบเลยปะ
บานนกไม่รับผลไง
นกไม่ตายอะพี่ไม่มอน
ไม่ตายแต่ต้องถอดสร้อยถอดไส้ปะ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดถอดแค่
ไม่ใช่ถอดซอง
เอาไม่ต้องถอด
ถอดแค่ถอดถอดแค่ไม่ตายแต่ battle แต่ตัวมันไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดอื่นอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อเทคติดตัวใช่ไหม
ใช่เทคแรกเลยไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดอื่น
ใช่
อ๋อนี่แสดงว่างี้ก็เก่งสุดละ
ใช่
ก็ได้อะบอกว่า
normal แล้วใช้ F ไม่ได้เปล่าใช้สเปรย์มาแล้ว
ก็อ่ะดูว่าดีได้เก็บ แย่ชะมัดงั้นผ่าน อ๋อดูว่านี่ไงมึงว่าแค่ว่าไม่ได้ผลตรงกันทั้ง turn
อ๋อไม่ห้ามสเปรย์เลย
อุตส่าห์กะว่าจะลงไว้ที่หน่อย ถ้ากันน่าจะถือไว้เก่งกว่า
ฟิลมันว่าไงบ้างอ่ะ
คือว่าถ้าเกิดแบ็กนอร์มอนอ่ะเอ็มจะได้ นอร์มอน พวกแก๊งมัน
แล้วจะได้ normal ตามทีหนึ่ง
ใช่ถ้ากันน่าถือไว้
เหรอโอ้ยเชี่ยเก่งชิบหาย อืมไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้อง เออขึ้นเฉดขึ้นเฉดเยอะมากเอาเลยไปมาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ ทำไมโดนเยอะจังวะ
ไม่บอกร้องไห้แล้วไอ้เหี้ย
แม่งเออชีวิต
โอ้โหฮาปีใส่ได้ใบเดียวนะเนี่ย
เหมือนพี่บอสอ่ะ <laughs> ชื่อแต่ได้ไปเดียวเนี่ย
ชุบแล้วชุบอีกชุบแล้วชุบอีก
ชุบแล้วชุบอีก
โอ้โหโคตรแย่เลย
โอ้ใช้โดมิสฟอยส่งใบอย่างเท่
ในเด็กแม่งเหลือแต่ในเหลือได้อย่างเนี้ย เออ แย่จังไม่น่าที่ใช้เดวิดกายเลย
เอาไงกับฟินิกซ์ดีเนี่ย
ยากนะเพราะมัน
ใช่เขาไปเล่นมอสทีละตัวไง
อืม มัน1 ต่อ 1อ่ะ
ใช่
เอ้ยแต่มันก็ลงสำเร็จมันไม่มี negate มันก็จะพอไหวอยู่นะ
ไม่ได้ไปยิงสองใบเนี่ยตาหน้าขึ้นมาอีก แย่จัง จั่วใครสักคนมาช่วยดีกว่า โอ้โห จังหวะนี้ จั่วแม็กซี่ ไอ้บ้าเลย
จั่วเหมือนกันพี่แบงค์ก็จั่วไป
เอ้ยเขาเดินเมื่อกี้ก็จบแท็กซี่เหมือนกัน
ขอใช้ไหดีกว่า
โอ้โหหนังสือปิด
เฮ้ยคนนี้เก่ง
เฮ้ยเหมือนมีเวทเก่ง
ไม่แต่ว่ามันมีมอนไง
เวท เวทตะวันพี่เอ็มนอร์มอน มอนแล้ว
เออ
ไม่ถึงไม่ เหมือนปักเวทก็โดนการันตียิงปะ
โดนฟินิกซ์ยิงอยู่แล้ว
มามันต้องรอฟินิกซ์ยิงไง
อันนี้ว่าตัวนี้ว่าไงอ่ะ
ลงมามูฟหลุมปะใช่ปะวะ
เก็บเก็บเก็บ
อ๋อเก็บแล้วก็ normal ซ้ำครับเนี่ยเด็กมันประมาณนั้นแหละ
ใช่
อ๋อ
เก็บแล้วก็ normal ซ้ำ อ่ะแค่นี้แล้วกัน
เก็บแล้วก็ normal ซ้ำเหรอเก็บใครอ่ะ
เก็บนกเล็ก
ใครก็ได้
เก็บใครก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้เลือกเก็บนกเล็กมา
ใช่แล้วก็
โรบิน่า
normal ซ้ำเรื่อยๆ
ใช่
เรื่อยๆเรื่อย
อืม
เก็บขึ้นมา แล้วก็ normal ซ้ำ
มันเงื่อนไข normal ซ้ำคืออะไรอ่ะคือมีเพื่อนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไอเนี่ยเนี่ย
ตัวแรกลงสำเร็จ
ใช่ตัวแรกสำเร็จอย่างไอเนี่ยไอนกเงือกใช่นก
อ๋อตอนแรกมันสำเร็จ อ๋อโอเค
ๆเงื่อนไข normal ซ้ำบอกว่า
จะลงปุ๊บถ้าได้เก็บอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปบอกก็ได้
ถ้าใช้เอฟเฟกต์ ต่อจากของตัวของตัวนั้นเสร็จอะแล้วมันจะ normal ซ้ำได้ครับ
อ๋อ
นกเล็ก search นกไอโรบิน่า search อีเกิล search เหมือนกันโรบิน่า search สี่ต่ำกว่าอีเกิล search ห้าขึ้น ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะมีเอฟเฟกต์ได้สี่ตัว
แล้วก็ normal summon ลบไปอีก เปิดอีก
เราต้องพอเขาลงตัวใหญ่
เนี่ยต้องเจอ ตัวใหญ่ละตอนนี้คือตัวใหญ่ต้องมาละ
แต่ว่าพอตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ก็จะ
มอนที่ตั้งตีจะใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้
ต้องดูว่าเป็นตัวอะไร
เป็นไลเซอร์ไงเป็นไลเซอร์
แต่ว่าถ้าเป็น นก ไอเนี่ยถ้าเป็นนกไอ เพนกวินก็จะตัวตั้งตีใช้ attack ใช้เอฟเฟกไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมใช้ถึงไม่ได้
ก็มันก็เทคมันเขียนกัน
เอาเหรอ
กายบอกว่าถ้าจะใช้เอฟเฟกตัวมอนสเปรย์ต้องตั้งกัน
อ้าว
จังหวะนี้เราต้องลงนี้ไปรู้ให้เขาแล้วล่ะ
มีนิ้วลุยเหรอ
<laughs> ขออนุญาตลงนี้ไปรู้ฝั่งนู้นครับ เอาโทเค็นไป
แอส300เดี๋ยวไปตี มันเสิร์ฟเวทกับดัก
เสิร์ชเวทนี่แหละเสิร์ชเวทนี่แหละปัญหา คือ ถือแม็กซี่ไว้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วกับเด็กเนี้ย
แต่พลังมันยากพลังมันสู้ไม่ได้อะ ตัวนี้เหรอ
เอาตะกี้ search มอนก็ได้เหรอ
ไม่ไอ้นกอีซีมัน search มอนตัวใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
อ๋อแต่นี่กำลังเลือก chain อยู่ว่า search เวทมาจากไหน
ใช่เลยว่าจะ search อะไรดี จริงๆผิดนะจริงๆน่าทำเป็นอะไรเซอร์ลงมา เอาเป็นเวทแล้วกัน
กับดักนี้ว่าไงนะเหนึ่ง
normal ซ้ำได้ทีหนึ่ง
น้ำว่าสามได้ทีหนึ่ง
ใครดีนะใครเก่ง
ไอ้อาร์เซนอล05เลยวะโคตรตึง
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร
ไอ้ normal remove ได้
อ่ะ เอาเฮือ
ก็
ครบและครบทุกตัวแล้วคนเนี้ย
ไม่ต้องแล้วมั้งพลังมาสู้ไม่ได้ แย่ชะมัด
ไม่รู้ว่าจะลงไลเซอร์มา
จริงๆผิดจะต้องทำไอ้เพนกวินจะต้องลงไลเซอร์มาบังคับให้แบงค์ใช้นี่ เราได้เล่นต่อได้ ไม่หรอกลืมไปด้วยว่าพลังมันลดเยอะขนาดนี้ไม่นึกว่าจะลดเยอะขนาดนี้
ถ้าแต่ว่าถ้าไม่ทำเพนกวินมาก็จะ normal ไม่ได้ทำเพนกวินมาถูกแล้วแล้วก็ต้องมีไลเซอร์มาตัวหนึ่ง
ใช่มันยากตรงมันไม่มีไลเซอร์นี่แหละ
แม่งมันก็ต้องฟาร์มของไปก่อน
บาทไลไม่พอแล้ว
อ๋อมันตั้งตีหมดเลยนี่หว่า
เออมันต้องตักตี
มันต้อง normal ลงมาไง
เราแข็
แล้วก็
งแรงนะเราตั้งตี
ผ่านกันเลยอะ
ไม่กล้ายิงอ่ะกลัวไม่ได้ขึ้น ยิงเพื่อนก็
มันยิงไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ
ต้องใช้มอน special ตั้งตีใช้ F ไม่ได้ไง
ไม่ไปถึงตัวของพี่เองอ่ะ
ก็มันสั่งไว้มันสั่งแล้วโดนเองไม่ได้
ใช่มันสั่งใช้ไม่ได้เอฟเฟกต์ของไอ้เนี่ยถ้ามันตั้งตีอยู่อะ
เอฟเฟกต์ใคร
เอฟเฟกต์ของเอง
เพนกวินเพนกวิน
ไอ้เพนกวิน
เพนกี้บอกมอนสเปรย์ตั้งตีใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้
เอาเหรอ อ๋อ
อืม ทำไมถึงผ่านเลยทำไมถึงไปไม่เสร็จเลย แปลกจัง
normal ได้หนึ่งทีเหรอ
ใช่แล้ว ลงไปเลยเจ้านก ออเตเบล
monster ที่สเปรย์จะไม่สามารถตัวที่ตั้งตีจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้เหรอ
ใช่ โอ้กดผิด
ต้องสเปรย์มา งั้นเราหันตั้งการแล้วกดยิงกันปะ
อืม
ไม่น่าทันนะมั้ง
อืม
โดนไลซ่าไปแล้ว
บินไปแล้วอ่ะ
แล้วก็ใบที่สองนี่คือเข้าเด็กเหมือนกันใช่ไหม จำไม่เคยได้สักที
อ่าพี่
แล้วอีกใบจะได้เอาขึ้นมือ น่าจะถูก ในหลุมใช่ไหม ใครกลับดี
เลือกได้ป่ะว่าจะเอาไว้ top deck หรือใต้ deck อะ
อืมฮึ
แต่ผมจำไม่ได้ว่าใครทำก่อนผมลืมไปแล้วผมเคยถามพี่เปาอยู่
ใช่
deck มันไม่ได้
โอเค
ที่พูดถึง deck บัวนานแล้วไอ้ ที่อยู่ใน Master Duel ยังรออยู่เลยครับ
<laughs> นึกขึ้นมาอีกทีเลยอะ คิดถึงก็มาทันที ในหลุมแบบมีใครเก่งไหมเนี่ย ในหลุมไม่น่ามีใครแล้ว แล้วก็ไม่คิดทั้งนั้น
อือหือ
แล้วอีเวนต์มันเริ่มวันไหนนะอีเวนต์รอบสองอ่ะ
พรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้
มันได้กี่เพชรนะ3,000หรอ
3,000
โอเคอะ ดูดี
ใช่มาแบบเอาให้ฟาร์มเพชรไงแล้วก็พอเข้าแพ็คใหม่ปุ๊บก็เปิดเรื่อย
แต่ deck ที่เล่นมันไม่น่าเล่นนะ
อืม ก็ต้องเอาเด็กกับ
แล้วกูนิตี้เนี่ย
เด็กซิงโคมอสไม่มีเด็กซิงโคอ่ะ
ไม่มี
มอสคราฟลิงก์ไปหมดแล้วมั้งคราฟแต่ตัวลิงก์
อืม
เออมอส cancel แล้วก็คาร์พวกแบบ เดียเบลไปหมดแล้วอะ
โอ้โอ้
ต้องยืมอ่ะ ต้องยืม deck
นี่แหละเล่นเด็กยิมก็สนุกดีใช้ได้อยู่กัน
Agent แหละ ไม่มี deck อื่นแล้วต้องเป็น Agent ละ
อืมอืม โอ้บอร์ดเต็มอ่ะ
แม้ถ้าสมมุติแบบช็อตที่แบบโยนเวลเลอร์ใส่อินคีดอ่ะ
อืม
แล้วเขา normal ไปแล้วอะมันก็จะเจ็บสุดถูกไหม
ใช่เขา normal ไปแล้วใช่ป่ะโยนเวลเลอร์ใส่อินคีด ทำยังไงก็ได้อะไม่ให้มันเอาไวออนออกมาได้อะมอส ถึงไวออนออกมาแล้วอะก็อย่าให้มันเสือกฟิวชั่น
อืม
ขอแค่ไม่มีฟิวชั่นอะได้หมด เพราะ combo ทุกอย่างมันจะเริ่มจากการฟิวชั่น ถ้าเกิดไม่ฟิวชั่นอะก็เต็มที่ก็โดนบูดี
อืม
แต่ก็ฆ่าง่ายอยู่ดีเพราะว่า ถ้าเกิดบูดีคนเดียวมันฆ่าง่ายอยู่แล้วอะ
อืม ก็คือต้องลุ้นมือเขาเลยว่าเขาจะมีฟิวชั่นหรือ
ใช่ต้องลุ้นมือหลักๆเลยคือต้องลุ้นมือเขาว่ามือเขามีไอ้นั่นเปล่ามีมาร์เชนเปล่า
อืม
เออถ้ามีมาร์เชนก็นั่นแหละก็ถือว่ามือดีในระดับหนึ่ง
อ๋อไม่มีเดนเนียล อ๋อก็เลยกลายเป็นเดเนียลแซก เป็นฟีนิกซ์แน่เลย
ดันโดนทานเซียนตรงนี้นี่แหละ ไม่น่าเลย
3,700หรอเหลือใครให้เล่นบ้างวะเนี่ยใน deck เนี่ยจั่วสิโอ้โห อ่าจั่วตัวนี้เหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มันคือตัวเก่งไม่ใช่เหรอแบงค์
โอ้ เออว่ะลูกนี้ไม่น่าจะเสือไอ้นี่ขึ้นมาเลย
ก็คือโมฟิวชั่นอีกแล้ว
เรายังมีตัวนี้อยู่ใน deck เหรอเนี่ย
อืมอืม มา
เอา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เออแต่ว่าใบนั้นไม่อยู่แล้วนี่นะเออ ยังไงดียังไงดียังไงดี เอ๊ะมอนที่ special มาตั้งตีคือใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้เลยถูกไหม
ใช่
อืม
อืมตีอย่างนี้เลยเหรอ
มันบังคับกดอะไรสักอย่าง
อืม มันขาดไปอย่างหนึ่งไม่ได้วะมือก็เป็น มือบอดไปสองใบแล้วอ่ะ โอ้ถ้าเป็นกับดักใบนั้นยังพอสู้ได้ ทำไมเราไม่ตีวะ ลืมตีไปตัวหนึ่งอะโถเอ้ยลืมตีลืมว่าคิดลืมไปว่าตีเยอะกว่า200
อืม อืม
ไม่แต่ว่านี้ฝั่งเราจะยากละเพราะว่าเมื่อกี้ลงอินซีไปแล้วจะ
แล้วพี่เอ็มไม่แซก มีตัวดันตีไปด้วย
search ใช่มัน search ไม่ได้อย่างเงี้ย ตัวใหญ่มันจะหมดละ
โอ้
ใช่มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อย
มันโดนอะไรไปแล้วถึงเปิดไม่ได้
โดนทานเซียน นิ่งเลย
ทางเตี้ย
ถ้าเป็นอย่างอื่นพอคุยกันได้ ถ้าอาจจะต้องตีก่อนให้แบงค์โยนไอ้นาป่า แล้วค่อยเล่นทีหลัง
ไม่ก็ให้
ซอสโซมันก็เก่ง
ไม่ให้พี่แบงค์โยนเสร็จปุ๊บพี่เอ็มก็ move คืนได้เปล่า
ไม่เพราะตอนนี้บอกมันเต็มไงถ้าเราเล่นต่อ
ไม่หมายถึงว่าพี่เอ็มเอาเพนกวินตีไง
ใช่ไปพี่ตีมันจะขึ้นเชนแบงค์จะขึ้นก่อนใช่ไหมล่ะมันจะเพิ่มพลังอีก
ไม่ก็มันอยู่ใน damage step ถ้าเขาโยนเราก็ค่อยหารขึ้นได้นี่
โอ้มันเอาเลยแล้วกัน
ใช่ปะ
ไม่แน่ใจเชนไงแต่ถ้าเกิดมันจะตายก็ช่างมันเพราะไม่เกี่ยวละ นี่แน่
ใช่
ลองดูทางรอดสุดท้ายแล้ว
เนี่ยตอนนี้มันถ้าเชนถ้าเกิดเชนปุ๊บมันจะหัก
แต่ก็มัน move ได้มันอยู่ใน step เดียวกันแล้วมันปรับใหม่
โอ้ หักพลังไอ้นี่เหรอ นี่แน่
ไม่ได้เสิร์ชกับดักอ่ะเออ
<laughs> ถืออีวิลลี่แมทไว้ตั้งแต่ตาแรกนะกะว่าแบงค์เล่นเสร็จปุ๊บค่อยอีวิลลี่แมทอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แต่ว่าโดนเอนฟอร์เซอร์ก็เลยแบบไม่ได้ใช้ละ โลกี้ไม่น่าให้เล่นเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์กระชับมิตรระหว่างเพื่อนๆนะที่แบบทำมาเป็นครั้งแรกครับก็ใช้ฟุตให้มันหมดไปนะมันจะได้ครบเกมด้วย3แมตช์อะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดชอบแบบคลิปประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสครับจะหามาทำใหม่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนต่อจากวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นเหมือนเดิมของเราแล้วก็อาจจะมีพวกเด็กยืมในอีเวนต์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตารางเป็นยังไงนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ